สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องสยามมงคลนะครับการมีกินมีใช้มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือใครๆก็อยากจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเคล็ดลับเบสิกที่เราทราบกันดีอยู่แล้วคือการอดออมไม่สุรุ่ยสุร่ายและรู้จักบริหารวางแผนการใช้เงินแบ่งใช้แบ่งเก็บแบ่งไปลงทุนแต่ถ้าทำแล้วยังไม่ตรงตามเป้าประสงค์อาจต้องมีตัวช่วยเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นกระตุ้นกำลังใจต่อไปนี้คือ9เครื่องรางสายรวยที่เชื่อกันว่าใครมีบูชาไว้จะมีกินมีเก็บเงินเต็มกระเป๋าไม่มีวันอับจนอย่างแน่นอน 1. บูชาปี่เซียะเพื่อเพิ่มความมั่งคั่งร่ำรวยขจัดสิ่งอัปมงคลตามความเชื่อของจีนปี่เซียะเป็นหนึ่งในเทพแห่งความร่ำรวยเป็นสัตว์สวรรค์นำโชคปากอ้ารับทรัพย์รูทวารปิดกินเงินกินทองเป็นอาหารในทางฮวงจุ้ยหมายถึงทรัพย์มีแต่เข้าไม่มีออกปี่เซียะจึงได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายด้วยความเชื่อว่ามีไว้บูชาแล้วจึงจะช่วยรักษาเงินทองไม่ให้รั่วไหลส่งเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยขจัดสิ่งอัปมงคลและอุปสรรคทั้งปวงทั้งนี้จะใช้สวมใส่เป็นกำไลเป็นจี้ห้อยคอพกติดตัวหรือวางไว้ที่โต๊ะทำงานโต๊ะเก็บเงินล้วนแล้วแต่สามารถนำพาความร่ำรวยมายังผู้เป็นเจ้าของได้ทั้งสิ้นเคล็ดลับการบูชาปี่เซียะคือดูแลปี่เซียะเหมือนสัตว์คู่บุญแสดงความรักความเอาใจใส่ด้วยการสัมผัสและพูดคุยด้วยบ่อยๆเทคนิคคือลูบที่หัวทำให้มีสติปัญญาดีบารมีเพิ่มพูนลูบที่ท้องทำให้สมบูรณ์พูนสุขลูบที่หลังทำให้มีบุญวาสนาแต่อย่าได้เผลอลูบปลาปี่เซียะเด็ดขาดเพราะจะทำให้เงินทองรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่ 2. บูชาไอ้ไข่รวยทั้งโชคลาภรวยทั้งทรัพย์ไอ้ไข่ไม่ใช่เทพไม่ใช่พระแต่เป็นวิญญาณของเด็กผู้ชายเป็นความเชื่อของคนท้องถิ่นภาคใต้ที่ตอนนี้ก็ได้เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศแล้ว เมื่อพูดถึงไอ้ไข่คุณนึกถึงอะไรกันครับนึกถึงขอหวยขอเลขเด็ดใช่ไหมครับเมื่อก่อนเราอาจต้องไปไหว้ขอหวยขอพรกันที่วัดแต่ตอนนี้เราสามารถอัญเชิญมาบูชาไว้ที่บ้านหรือพกติดตัวในรูปแบบวัตถุมงคลที่หลากหลายส่วนของที่ใช้บนได้แก่น้ำแดงนมเปรี้ยวของเล่นสำหรับเด็กผู้ชายชุดทหารตำรวจขนมเปี๊ยะเป็นต้น 3. บูชากุมารทองให้โชคให้ลาภสมปรารถนาในสิ่งที่หวังเป็นความเชื่อแบบโบราณของไทยว่าการบูชากุมารทองจะช่วยปกป้องคุ้มครองให้โชคลาภทำมาค้าขึ้นมั่งมีเงินทอง แต่ก่อนนำเข้าบ้านต้องจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนและควรตั้งชื่อให้กุมารทองด้วย ที่สำคัญห้ามวางกุมารทองไว้ในทิศตะวันตกใต้บันไดหรือปลายเท้า หลักการเลี้ยงกุมารทองต้องเลี้ยงให้เหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนคนในครอบครัวต้องให้ข้าวให้น้ำอย่างน้ำแดงน้ำเปล่านมขนมปังผลไม้ต่างๆรวมไปถึงของเล่นสิ่งสำคัญคือต้องรักษาสัญญาหลังจากที่คุณสมหวังในสิ่งที่ขอจากกุมารทองแล้ว ได้สัญญาว่าจะให้รางวัลเป็นการตอบแทนคุณต้องทำตามสัญญาไม่เช่นนั้นในครั้งต่อไปหากขออะไรไปจะไม่สมหวังอีกเลย 4. บูชาพญานาคเพื่อความร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุข พญานาคถือเป็นสัตว์ในตำนานลักษณะคล้ายงูใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์มั่งมีอานิสงส์ของการบูชาพญานาคราชก็เพื่อความร่ำรวยมีโชคลาภ เคล็ดลับในการบูชาคือทุกวันพระขึ้น 15 ค่ำให้นำรูปภาพหรือรูปปั้นพญานาคที่คุณเคารพบูชามาแช่น้ำหรือประพรมด้วยน้ำพร้อมเครื่องสังเวยเป็นผลไม้เช่นมะพร้าวส้มกล้วยเป็นต้นแต่ห้ามถวายเนื้อสัตว์เด็ดขาดเพราะพญานาคเป็นผู้รักษาศีลดอกไม้ให้เป็นดอกไม้สีขาวเช่นดอกมะลิจากนั้นสวดมนต์สวดพระคาถาพร้อมอุทิศบุญถวายท่านและอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนา 5. บูชาพระสังกัจจายเพื่อความอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขพระสังกัจจายเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์มั่งมีไปด้วยความสุขสติปัญญาและโชคลาภสอดคล้องกับลักษณะของท่านที่อ้วนพีพุงพลุ้ยพระพักตร์เปื้อนยิ้มใครเห็นก็มีความสุขใครเห็นก็ยิ้มตามไปด้วยท่านได้เป็นหนึ่งในพุทธสาวกของพระพุทธเจ้าที่ได้รับการยกย่องว่าเฉลียวฉลาดและเป็นผู้รู้ส่วนเคล็ดลับในการบูชาพระสังกัจจายให้บูชาด้วยธูป3ดอกดอกไม้สีขาวหรือดอกบัว7ดอกหากมีบูชาไว้ในบ้านให้บูชาตอนเช้าก่อนออกจากบ้านและก่อนนอนอีกทั้งควรปิดทองที่พุงของท่านและเชื่อว่าจะทำให้เงินทองไหลมาเทมา 6. บูชาเทพเจ้าฮกลกซิ่วเพื่อความร่ำรวยมีอำนาจวาสนาและสุขภาพแข็งแรงเทพเจ้าที่ชาวจีนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากเพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคล3ประการฮกเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยแทนด้วยชายอาวุโสมือหนึ่งอุ้มลูกมือหนึ่งถือเงินทองลกเป็นสัญลักษณ์ของความมีบารมีมีอำนาจวาสนาแทนด้วยชายอาวุโสสวมชุดขุนนางเต็มยศถือกระทาอยู่อี้ซิ่วเป็นสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนสุขภาพแข็งแรงแทนด้วยชายอาวุโสมือหนึ่งถือไม้เท้ามือหนึ่งถือลูกท้อเคล็ดลับในการบูชาควรจัดวางองค์เทพเจ้าฮกลกซิ่วไว้ในห้องทำงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพตำแหน่งให้วางไว้ด้านหลังของโต๊ะเก้าอี้ทำงานพิงกำแพงหรือผนังทึบของห้องทำงานแล้วหันองค์เทพเจ้าไปหาประตูทางเข้าสิ่งสำคัญคือควรหมั่นดูแลทำความสะอาดองค์เทพเจ้าอยู่เสมอเพื่อความเป็นสิริมงคล 7. บูชาท้าวเวสสุวรรณเพื่อความร่ำรวยแคล้วคลาดอยู่เย็นเป็นสุข ท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าของขุมทรัพย์เป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย ท่านได้ชื่อว่าเป็นผู้คุ้มครองโลกโดยเป็นใหญ่ที่สุดในบรรดาท้าวจุตโลกบาลทั้งสี่ท่านได้บำเพ็ญบารมีมาหลายพันปีจนได้รับพรจากพระอิศวรพระพรหมผู้ที่บูชาท้าวเวสสุวรรณจะไม่มียักษ์ผีปีศาจวิญญาณร้ายใดๆกล้ามารบกวนเพราะท่านเป็นใหญ่เหนืออมนุษย์เหล่านี้และยังเป็นเสมือนพลังแม่เหล็กยักษ์โลกทางเหนือที่ดึงดูดโชคลาภความเป็นมงคลจากทุกทิศทางเข้ามาเสมอ 8. บูชาเทพทันใจรวยทันใจอธิษฐานได้ดั่งใจเทพทันใจคือเทพผู้ปกปักรักษาและบันดาลโชคลาภที่ชาวพม่ารวมถึงชาวไทยศรัทธาเป็นอย่างมากว่ากันว่าเทพทันใจเป็นจิตวิญญาณของคนตายที่อยู่ระดับสูงกว่าผีและต่ำกว่าเทพจึงไม่ใช่ทั้งผีและเทพผู้ที่บูชาเทพทันใจเชื่อกันว่าสามารถทำให้สมปรารถนาได้อย่างรวดเร็วทันใจแต่ต้องมุ่งมั่นขอสิ่งที่ปรารถนาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะสมหวัง 9. บูชาพระราหูเพื่อความร่ำรวยทั้งเงินทองและชื่อเสียง พระราหูถือเป็นดาวบาปเคราะห์ที่มีอิทธิฤทธิ์ลึกลับแรงประหลาด ที่สามารถให้คุณให้โทษแก่โลก หรือโชคชะตาของผู้คนได้ชนิดพลิกฝัน เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้เลย พระราหูมีรูปกายคล้ายยักษ์ พระวรกายสีดำสนิทเหมือนเงา ผู้ที่บูชาพระราหูจะไม่มีวันตกต่ำ ร่ำรวยทรัพย์สิน แคล้วคลาดปลอดภัยเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ซึ่งวิธีบูชาพระราหูนิยมทำกันในวันพุธกลางคืน เพราะราหูเป็นเทพนพเคราะห์ประจำวันพุธกลางคืน ของที่ใช้ถวายเป็นของดำ8อย่าง จุดธูป8ดอก ของดำก็อย่างเช่นข้าวเหนียวดำ เฉาก๊วย งาดำ ถั่วดำ เป็นต้น แล้วทำไมต้อง8อย่าง ก็เพราะว่าพระราหูเป็นเทพนพเคราะห์องค์ที่8ในจำนวน9 และทำไมต้องเป็นของดำ ก็เพราะสีดำเป็นสีของราหูนั่นเองครับ เรื่อง9เครื่องรางทางลัดสู่ความร่ำรวย ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ